หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นฟุตบอลมันๆไปด้วยกันแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดจริงๆแล้ว และพลพรรคผีแดงก็มีโปรแกรมสำคัญรออยู่ในการดวลกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้ วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูพบสเปอร์มาฝากกันรวมถึงข่าวซื้อขาย และข่าวภายในทีมติดตามทุกประเด็นไปพร้อมๆกัน เริ่มกันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบสเปอร์แข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งถ่ายสดทาง True Premier League Football HD 1 และ 2 แฟนเพจและ channel ที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและ channel แมนยูสู้ตายพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมแมนยูชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกชนะไบรตันศึกคาราบาวคัพรอบ 4 3-0 สเปอร์ชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดถล่มบัคคาบี้เทลวีฟ 7-2 ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดแมนยูแต่ชนะ 3 นัด เสมอกัน 1 นัด และก็สเปอร์ชนะ 1 นัด ครั้งล่าสุดที่พบกันเป็นเกมเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วหลังพักเบรกหนีไวรัสไปเสมอกัน 1-1 ที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมสเปอร์ได้ประตูนำก่อนจากสตีเฟนเบิร์กไวน์ส่วนแมนยูเต็ดตีเสมอได้จากบรูโน่ แฟร์นันด์สเกร็ดและรู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและ channel แมนยูสู้ตาย 7 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกที่ยูเต็ดเล่นที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดผลงานดีขึ้นมาในช่วงรีสตาร์ทชนะ 4 เกมติดต่อกันแต่ 3 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะเลยเสมอไป 2 และแพ้ 1 โดย 3 นัดก่อนหน้านี้เสมอเซาท์แฮมป์ตันเสมอเวสต์แฮมและแพ้คริสตัลพาเลซเสียรวมกันไปถึง 6 ประตู 3 นัดหลังสุดของสเปอร์ที่เป็นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกชนะได้ 2 และเสมอ 1 รวมปลายซีซั่นที่แล้วด้วย แม้พวกเขาจะเสียประตูทุกเกมแต่ยิงรวมได้มากถึง 9 ประตูถือเป็นฟอร์มที่น่าสนใจของลูกทีมโจเซ่ มูรินโญ่บรูโน่ แฟร์นันด์สมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกของยูไนเต็ดถึง 17 ลูกใน 16 นัดที่ลงเล่น แบ่งเป็นยิงเอง 9 ประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อน 8 ครั้ง โจเซ่ มูรินโญ่ลุ้นเก็บชัยชนะนัดแรกในเกมเยือนสำหรับการคุมทีมดวลกับทีมที่เขาเคยคุมมาก่อนหน้านี้ โดย 6 ครั้งที่คุมทีมเจอกับทีมเก่าเสมอ 2 และแพ้ไป 4 แฮร์รี่เคนทำไปแล้ว 5 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นผลงานส่วนตัวที่ดีที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากซีซั่น 2016-2017 ที่ทำไป 7 แอสซิสต์ผู้จัดการทีม 2 คนล่าสุดที่พาสเปอร์บุกมาชนะแมนยูไนเต็ดที่โอลด์ทราฟฟอร์ดได้คือทีมเชอร์วูดในปี 2014 และมาริซิโอ โปเชติโนในปี 2018 สเปอร์เก็บคลีนชีทได้เพียง 2 เกมจาก 27 เกมหลังสุดที่ออกไปเป็นทีมเยือนในพรีเมียร์ลีก โดย 2 เกมที่ไม่เสียประตูในเกมเยือนก็คือเกมเสมอวัตฟอร์ดและเสมอบอร์นมัธ 0-0 ซึ่งทั้งคู่ตกชั้นไปแล้วสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมแมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนาม 2 คนคืออักเซล ตวนเซเบ้กับฟิลโจนส์ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์กับบรูโน่ เฟร์นันด์สต้องรอเช็คสภาพความฟิต สเปอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บ1คนคือแกเรตเบล ส่วนซอนฮึงมินกับโจวานนี่โลเซลโซต้องรอประเมินความฟิต11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเดวิดเดคาก็หลัง4คนอารอน วานบิซากายืนแบ็คขวา คู่เซนเตอร์ต้องเลือก2จาก3คนคือแฮร์รี่แม็กควายเอริกบายี่และวิกตอร์ลินเดเลฟแบ็กซ้ายเป็นลุคชอร์มิดฟิลด์ตัวกลางต้องเลือก2จาก4คนคือปอล ป็อกบา เนมันยามาติช เฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน่3ตัวด้านบนมีเมสันกรีนวูด บรูโน่ เฟร์นันด์สและมาคัส แรดฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าอองโตนี่ มักเซล สเปอร์ของโจเซ่ มูรินโญ่มาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูอูโก ยอริสกองหลัง 3 คนเดวิสัน ซานเชส โทบี้ อันเดอร์เวเรลและอลิก ไดเออร์ วิงแบ็ก2ฝั่งเป็นแมตต์ โดฮอร์ตี้กับเซกิโอ เลกิลอน3กองกลางครับมีเปียร์ อิเมล ฮอยเบิร์ก แฮร์รี่ วิงและโจวานนี่ โลเซลโซ หน้าคู่เป็นลูคัส บูล่าจับคู่กับแฮร์รี่ เคน รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่แอนโทนี เทเลอร์ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือสจวต แอตเวล แอนโทนี เทเลอร์เป็นผู้ตัดสินที่เกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ปัจจุบันอายุ 41 ปีตัดสินพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในปี 2010 ตัดสินพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 2 นัดในซีซั่นนี้คือเกมเลสเตอร์บุกชนะเวสต์บรอมและลีดชนะฟูลแลมให้จุดโทษไปเกมละ 2 ครั้งรวม 4 จุดโทษใน 2 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกต่อกันที่ข่าวประจำวันครับโอเล่เซ็งแม็กควายเจ็บลุ้นดวลไก่สัปดาห์นี้ไหวหรือไม่โอเลกุนาโซชาในปีแสดงเผยข่าวที่ไม่ค่อยดีนักให้กับแฟนๆได้ทราบก่อนเกมเปิดบ้านพบท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์โซชากล่าวว่าแฮร์รี่เจ็บเล็กน้อยหลังจบเกมชนะไบรตัน 3-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขากุมไปที่ข้อเท้าแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะโอเคสำหรับเกมชนะไบรตันในคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติม ผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับการแสดงผลงานของเราในสนามว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ยิ่งเราทำได้ดีและพัฒนาต่อไปก็มีโอกาสคว้าชัยชนะเพิ่มขึ้น นักเตะของเราดูฟิตมากขึ้นเฉียบคมขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นด้วยสภาพความฟิตของพวกเขาน่าจะดีกว่า 2-3 เกมที่ผ่านมาเพราะมันจำเป็นมากๆโดยเฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีก เราต้องดวลกับแฮร์รี่เคนเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเราต้องเตรียมรับมือกับเขา เขาเป็นดาวยิงระดับต้นๆเราต้องหยุดให้เขาเล่นไม่ออกบทสัมภาษณ์โซชาก่อนดวลสเปอร์ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายล่าสุด ผมจะยังไม่พูดถึงตลาดนักเตะในตอนนี้โฟกัสของผมอยู่ที่เกมวันอาทิตย์สโมสรเราพยายามทำงานหนักเพื่อให้เรามีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่เสมอและถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนักเตะขาเข้าหรือขาออกพวกคุณจะได้ทราบเรื่องนั้นเองการตอบโต้กันระหว่างโซชาและมูรินโญ่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่แปลกไปซะหน่อยบางครั้งคุณอาจจะต้องมีอารมณ์ขันบ้างและนั่นเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นที่ไม่มีเจตนาร้ายใดๆสำหรับผมโจเซ่เป็นโค้ชที่มีเสน่ห์และผมสนุกกับการที่ได้เห็นเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ผมไม่ใช่คนที่ชอบเล่นสงครามจิตวิทยาผมเคารพเขาอย่างมากในฐานะโค้ชผลงานของเขาและทุกๆอย่างที่เขาทำไว้ให้กับวงการฟุตบอล ยูไนเต็ดมีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนหลังผ่านยุคของมูมูไป ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรตอบคำถามนี้ดีหรือไม่ ผมมีมุมมองของผมว่าผมต้องทำอะไร แล้วทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกัน ผมให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนในขณะเดียวกันผมก็ปล่อยนักเตะฝีเท้าดีหลายคนออกไป บางคนอาจจะมองว่ามันคือขั้นตอนในการปรับปรุงทีม ผมแค่มองว่าผมสนุกกับการทำงานในบรรยากาศทีมตอนนี้ ยูไนเต็ดเพิ่งจะซื้อนักเตะได้คนเดียวเองนะครับ ตลาดนักเตะยังเปิดอยู่ สโมสรกำลังทำงาน พวกเขารู้ว่าผมคิดยังไง เราต้องการเสริมทัพในระยะยาวด้วย สิ่งสำคัญคือคุณต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้ มีหลายวิธีที่เราจะทำให้ทีมพัฒนาขึ้น เราทำงานกันหนักมากในสนามซ้อม ผมได้อ่านที่หลายคนบอกว่านักเตะคนนั้นคนนี้น่าจะได้ลงสนามแทนอีกคน นั่นหมายความว่าเรามีทีมที่แข็งแกร่ง เราแค่ต้องกลับมาทำให้ทีมฟิตสมบูรณ์อีกครั้งเท่านั้นเอง ต่อกันที่ข่าวซื้อขายช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา เริ่มกันที่อุสมานเดมเบเล่ดิวทางเลือกในตำแหน่งปีกขวากันก่อนครับเลอกิฟสื่อฝรั่งเศสระบุว่าตัวนักเตะมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปเล่นให้แมนยูไนเต็ด ตอนนี้การเจรจาระหว่าง2สโมสรยังคงดำเนินต่อไป ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนเทียร์หนึ่งจากอิตาลีก็ยืนยันว่ายูไนเต็ดพยายามโน้มน้าวให้ปีกชาวฝรั่งเศสย้ายมาร่วมทีมให้ได้มุนโดเดปอร์ติโวสื่อสเปนก็รายงานไปในทิศทางเดียวกัน ว่าปอป็อกบามิดฟิลด์เพื่อนร่วมชาติของเดมเบเล่อยากให้นักเตะย้ายมาอยู่ที่ยูไนเต็ด ตอนนี้ทีมเจ้าบุญทุ่มกำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งปีศาจแดง มาดูที่ความเคลื่อนไหวของกองหน้ากันบ้างครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาหักอกแฟนผีแดงโดยระบุว่าลูก้าโยวิชจะยังอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไป ความคืบหน้าในดีลปีกขวาทั้งหมดจาก BBC และ Sky Sports นำมาฝากกันไซมอนสโตนระบุว่ายูไนเต็ดยังให้ความสนใจอุสมานเดมเบเล่และกำลังพิจารณาลูคัสโอคัมโปสของเซบีย่าด้วย โดย BBC ทิ้งท้ายให้แฟนๆได้โกรธเหมือนเดิมและโมโหสุดๆ ก็คือว่าแมนยูไนเต็ดนั้นผ่อนคลายในสถานการณ์ของซานโชไม่รู้สึกกังวลใดๆแม้จะมีการกดดันจากกระแสภายนอก และรายงานจาก Sky Sports ระบุว่าเจดอนซานโชไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ส่วนต่อไปเป็นส่วนของการวิเคราะห์ใครอยากฟังมุมมองของผมฟังต่อได้ที่ส่วนนี้ครับ ผมมองว่ากรณีปีกขวาที่มีข่าวกับนักเตะหลายคนนั้นเป็นเพราะยูไนเต็ดไม่มีความมั่นใจแล้วว่าถ้ายื่นข้อเสนอให้ดอร์ทมุนด์แล้วทีมเสือเหลืองจะปล่อยนักเตะหรือเปล่า การทำงานขององค์กรใหญ่นั้นมี2แบบ แบบแรกก็คือเขาจะอะลุ่มอล่วยให้ ก็คืออาจจะปล่อยให้ถ้าเงินถึง แต่อีกแบบคือยูไนเต็ดไม่ทำตามเงื่อนไข deadline ที่เคยกำหนดไว้ แสดงความไม่ตรงไปตรงมา แม้บางท่านอาจจะมองว่าเงินเป็นจำนวนที่เยอะ แต่ถ้าทีมคู่ค้าไม่สนใจไม่ยอมขายก็คือพังครับสำหรับดิวเดมเบเล่และโอคัมโปสอาจจะเป็นทางลงของเอ็ดเวิร์ดและฝ่ายเจรจา เพราะทั้งโรมาโนและสโตนออกมารายงานเอง แสดงว่าเรื่องนี้พอจะมีมูลอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นผมว่าออกได้3หน้าเลยคือไม่ได้ใครเพิ่ม ได้ปีกขวาทางเลือกอื่นๆ หรือได้ซานโชจริงๆอย่างที่แฟนๆหวัง 2 วันสุดท้ายที่เราจะได้เกาะติดข่าวซื้อขายก่อนตลาดจะปิดในวันที่ 5 ตุลาคม เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสโมสรมีเงินในคลังเท่าไหร่ เพราะดิวเตเลสที่ว่าง่ายๆราคาน้อยกว่าเป็น10เท่ายังปิดไม่ได้ครับน่าเหนื่อยใจสุดๆพวกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากติดตามสถานการณ์ต่อไปและให้กำลังใจทีมเวลาลงแข่งขันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดด้วยหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย